สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาเด้อจ้า ปลาอยู่บ้าน ปลาซิว ปลาซิวลงตง สาวน้อยบ่ได้เป็นผู้ถ่ายดอกเด้อจ้า คือแฟนเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง สาวน้อยก็อยากให้พี่น้องเบิ่งปลา ปลาเข้าตงหลายหลาย อยากออนซอนคักนี่ อยากเมียไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ ตอนนี้ก็เบิ่งอันแฟนลาวถ่ายมาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า
โอ้ มายามตงเด้อพี่น้อง เบิ่งปลาก่อน เบิ่งปลาซิวก่อน สิหมานบ่ เออ เพิ่น เบิ่งปลา ปลาซิวน้อย ผู้ใดบ่ทันได้เบื่อปลามาเด้อบาดนี้ โอ้ เทิงปลาซิว เทิงปลาเสี่ยม เบิ่งก้นแพแยงพี่น้อง ขาวจากภาคคือมีแต่แนวเดียวบาดนี้ เออ สิบ่เต็มกะคุพุ้นบ่บาดนี้ ตู้กะคุมาหน่วยเดียวหนึ่งเนาะบาดนี้ แยงเอากะคุมาหน่วยเดียวหนึ่ง มาสิวเมียเบิดละบาดนี้ พุ้นน่ะ เออ มาสิวเมียเบิดละบาด หลายปานนี่ ลงคักลงแน่เถอะ อู้ มีฮอดปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมก็ลงพี่น้อง นะ โดดดีครับ ปลาเสี่ยมไข่ตัวนี้ เต็มคุอยู่ดอกบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ปลาเสี่ยม กำลังไข่ นี่ปลาซิวได้คุหนึ่งเดี๋ยวสิเอาเขาเมื่อในบ้านให้แม่เพิ่นเลือก นี่ถังหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้เบิดอยู่ ยังอีกประมาณอีกถังหนึ่งนี่แหละครับใน ตรง ที่เพิ่นไปเลือกก่อน กำลังสดๆเลยโดดดงๆเลย นี่ปลาเสี่ยมแม่ไข่ บรรยากาศยามมื้อแลง6 โมงกว่าๆแล้ว กำลังสิค่ำครับ ตะเว็นลงแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงอากาศดีๆ เลาะเบิ่งทุ่งนาจักหน่อยยามมื้อแลงอากาศดีครับ เบิ่งรถกระแล่นติดถนนดำ บรรยากาศรอบเถียงครับ คอกงัว นี่ก็คอกงัว แล้วก็สิมีสวน บักฮุง เมียปลูกไว้ให้กิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพิ่นปลูกไว้ให้กินไว้ถ้าตำว่าซั่น เพิ่นปลูกไว้ให้สี่ห้าต้น สิดกบ่ดก ละฝีมือเพิ่น เพิ่นปลูกไว้ให้ บักฮุ่งเพิ่น แล้วก็มีอีกสองต้นอยู่ฝั่ง กำลังใหญ่ นี่แหละอีกสองต้น เพิ่นปลูกไว้ให้ ว่าไว้แต่ตำว่าซั่น ดกคัก แตกออกสองแหนง นี่ต้นหนึ่งก็กำลังใหญ่ พร้อมสิเป็นหน่วยแล้ว สวนบักพริก ฝั่งพี้ก็มี มีบักเมา แล้วก็มีบักฮุ่งที่เพิ่นปลูกไว้ให้ บักเมากำลังใหญ่ ต้นบักเมาใหญ่ แล้วก็ผักขาเพิ่นนั่นล่ะ ของมักเพิ่น นี่ละรอบนายามมื้อเช้า
นี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนา เฮ็ดบ้านไว้ทุ่งนา บรรยากาศดีๆ อยู่ทุ่งนาเด้อจ้า บ่ทันได้แล้วซ้ำดอก ประตูก็บ่ทันได้มีอยู่ทางหน้า ประตูบ้านก็บ่ทันได้มี ฉาบหยังก็บ่ทันได้ฉาบ เฮ็ดไว้ส่ำนี้ซะก่อน เงินมันบ่ทันได้มี หาผู้เดียวหาไปเรื่อยๆ ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า